นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ <coughs> พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ โอกาสะโอกาสะโอมครุเทวะนามามิหังสิบนิ้วของข้าพระเจ้าจะขอยกขึ้นวางคิ้วอันงามโสภา ขอบูชาแก่ครูว่านและครูยาครูเวทมนต์กลคาถา จะขอยกขึ้นบูชาแต่แก่ครูเฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบันครูเลขและครูยันครูว่านและครูยา ครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนะโมกอขอและกอกาครูอักขระขอมไทยจนจบหมดสิ้นอันข้าพระเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามา บัดนี้ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เป็นกายสิทธิ์แห่งท้าวเวสสุวรรณองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณจง ประสิทธิแก่ผู้ที่ได้ไปครอบครองคือน้องทิพย์ เพื่อที่จะได้ไปปกปักรักษาคุ้มครองตัวเองให้อยู่เย็นเป็นสุขได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนในโอกาสต่อไป บัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาอารักษ์ทั้งหลายและความเป็นมนต์ขลังความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาประสิทธิณ เท้าไม้ท้าวเวสสุวรรณและ เหล็กจานของบรมครูปู่ของอาจารย์สมชายมหาการุณในวันนี้ ขอส่งความปรารถนาดีแก่น้องผู้โชคดีขอให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย พยันอันตรายทั้งหลายอย่าได้มากำกายน้องได้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เฮงๆรวยๆณการระบัดนี้เถินสาธุ